โดยเกษตรกรชาวจังหวัดปัตตานีค่ะ ได้แปรรูปลองกองค่ะ สู่การเพิ่มมูลค่า Longkong Cider Vinegar นะคะ ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน แล้วก็คนที่ปลูกลองกองด้วยค่ะ ลองกองค่ะเป็นผลไม้สำคัญของภาคใต้และมีจำนวนมากในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีรสชาติหวานอร่อย แต่มีระยะการเก็บรักษาสั้นนะคะทำให้การส่งออกตลาดมีข้อจำกัด และใช้ประโยชน์ได้เพียงการทานสดเท่านั้น ประกอบกับราคาในตลาดปัจจุบันไม่สูงเท่าอดีตทำให้หลายสวนนะคะ เริ่มโค่นทิ้ง หรือหันไปปลูกพืชชนิดอื่นแทน โดยนายสุกรันกากะหรือเบยังค่ะ ประธานวิสาหกิจชุมชนปัตตานีฟรุตไม่อยากให้ลองกองหายไป จึงมองหาการเพิ่มมูลค่าของลองกองขึ้น ด้วยรสชาติหวานของลองกอง หากแปรรูปเป็นอย่างอื่นก็น่าจะยากค่ะ จึงเลือกใช้น้ำของผลลองกองค่ะมาหมัก ปรากฏว่าได้ผลดีจึงต่อยอดพัฒนาสู่การทำ Longkong Cider Vinegar ค่ะ ภายใต้แบรนด์ดูซุน ประยุกต์ใช้ภูมิปัญญาการผลิตน้ำส้มสายชูหมักจากผลไม้แบบโบราณ ที่ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น เป็นกระบวนการหมักที่ใช้จุลินทรีย์ตามธรรมชาติจนได้น้ำส้มสายชูหมักจากลองกอง มีสีเหลืองทองใสกลิ่นหอม รสเปรี้ยวนุ่มนวลอร่อยรับประทานง่ายค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณประโยชน์มากมาย ผ่านการคัดสรรอย่างดีจนได้ผลิตภัณฑ์คุณภาพส่งถึงมือของผู้บริโภค
ค่ะแบยังบอกด้วยนะคะว่าขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการขออนุญาตอย.และฮาลาลค่ะ ซึ่งทางอย.ก็ได้ลงพื้นที่มาตรวจติดตามดูสถานที่ผลิต ดูทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว คิดว่าไม่นานจะได้หมายเลขกำกับอย.และทำการตลาดต่อไป ซึ่งจากการทดลองวางจำหน่ายค่ะ ได้มีการไปออกบูธที่กรุงเทพมหานคร มีกลุ่มของคนที่รักสุขภาพนะคะ ที่ทาน Cider Vinegar อยู่แล้วเนี่ยหลายๆคนมาลองชิมบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า กลิ่นหอมไม่ฉุนรสชาตินุ่มนวล รสชาตินุ่มนวลนะคะ แล้วก็กลมกล่อมทานง่ายค่ะ ในส่วนของราคาก็สามารถจับต้องได้สำหรับช่องทางการจำหน่ายก็เริ่มขายแล้วนะคะ วางขายที่ร้านของฝากจังหวัดปัตตานี ในอนาคตค่ะก็จะขยายไปตามร้านของฝากต่างๆ แล้วก็จะมีการออกบูธต่อไปด้วย
ทั้งนี้นะคะการต่อยอดผลิตภัณฑ์ดังกล่าวยังเป็นการสร้างงานให้กับคนในชุมชน เกิดการจ้างงานในท้องถิ่นแล้วก็สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรที่ปลูกลองกอง เนื่องจากทางกลุ่มนะคะรับซื้อลองกองตกเกรดไซส์ A B แล้วก็ C ผลร่วงหลุดช่อทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น ในส่วนของราคา Cider Vinegar นะคะขวดละ 300 บาท นอกจากนี้ยังมีแยมลองกอง ลองกองลอยแก้ว น้ำลองกองพร้อมทาน แล้วก็น้ำส้มสายชูหมักออร์แกนิกด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจ หรือว่าอยากจะสั่งซื้อนะคะ ก็ติดตามได้จากเพจปัตตานีฟรุตค่ะ หรือจะเข้าไปสอบถามได้ที่วิสาหกิจชุมชนปัตตานีฟรุตเลขที่ 59/12 ตำบลกะรุบี อำเภอกะพ้อ จังหวัดปัตตานี หรือโทรสอบถามนะคะ 0935754237 ค่ะ